ทำตาสองชั้นมาแล้วหางตาเป็นแฉกเกิดจากอะไร ตรงเนี้ยนะมันจะเป็นแฉกแหวกมาอย่างนี้เหมือนหางปลาทูหรือว่าแล้วแต่จะเรียกอะนะคะ ก็คือมันจะเป็นหนังที่ซ้อนกันขึ้นมานะคะ เกิดจากหลายสาเหตุเลย 1. คนไข้มีแฉกเดิมอยู่แล้วนะคะ แล้วทำเป็นแบบเทคนิคกรีดสั้น หรือเป็นเทคนิคที่เขาเรียกว่ากรีดยาว แต่ไม่ตัดหนังหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันจะไม่ได้แก้ปัญหาไอ้หนังตาที่ว่ามันเป็นแฉกตรงนี้ มันก็เลยยังมีอยู่ หรือว่า 2 คนไข้ไม่เคยมีแฉกตรงนี้หรอก แต่ว่าเพิ่งมามีตอนทำศัลยกรรมตา2ชั้นเนี่ย ก็คือเกิดจากว่าเวลาที่คุณหมอเนี่ยเย็บไปที่หางตาเนี่ยนะคะ แล้วล็อกชั้นตาที่หางไม่ดี ไอ้ถุงตรงเนี้ยที่มันควรจะเป็นชั้น ก็คือมันต้องพับมันอย่างนี้เป็นชั้น แต่ถ้าคุณหมอเขาไม่ได้เย็บล็อกให้มันดีเนี่ย มันก็จะไอ้หนังนี่มันร่วงลงมาใช่ไหม แล้วก็ไอ้เส้นตรงเนี้ยก็คือเกิดรอยเย็บแต่ไม่พับชั้น แล้วหนังก็ร่วง มันก็เลยเห็นเป็น2แฉก อันนี้ก็เกิดขึ้นได้ แล้วก็อย่างที่ 3 เป็นสิ่งที่เรียกว่า dog ear หรือว่าหูหมานี่เองนะคะ ก็คือเกิดขึ้นจากการที่เก็บถุงหนังที่หางตาเนี่ยได้ไม่สมบูรณ์แล้วกัน หนังคนเราเนี่ยมันมีความยืดหยุ่น พอเราตัดไปแล้วเราเอามาประสานกันไม่เรียบดีอะค่ะ มันก็จะเกิดเป็นถุงป่องออกมาจากการเย็บ พอมันป่องเสร็จมันก็เห็นเป็นหางแฉกพวกนี้นะคะ ซึ่งปัญหาพวกนี้นะไม่ว่ามันจะเกิดจากอะไรนะคะ การมีหางตาเป็นแฉกสามารถแก้ได้ด้วยวิธีเดียวกันทั้งหมดเลย ก็คือการทำตา2ชั้นแบบกรีดยาวนะคะ ความสำคัญของการป้องกันตรงนี้คือ 1. เทคนิคการเย็บการตัดต้องไม่ให้เกิด dog ear หรือว่าหูหมาที่บอกนะคะ 2. การล็อกชั้นตาต้องแน่นหนา แล้วก็ลู่ไปตามโครงสร้างของเบ้าตานะคะ 4 ก็คือการเก็บหนังตาไม่ตึงและหย่อนเกินไป มันพอดีรับกับเบ้าตา ทั้งหมดนี้พอเราดูทุกๆจุดตอนที่ผ่าตัดเรียบร้อยดีเนี่ยค่ะคนไข้จะไม่มีปัญหาหางตาเป็นแฉกเลยนะคะ ถามว่ามาพูดเปล่าเปล่าเปล่าเนี่ยรู้ได้ยังไง หมอผ่าตา2ชั้นมาเนี่ย10 ปีแล้วกัน มันก็ได้ข้อสรุปมา ที่บอกว่าเทคนิคเนี่ยมันเกิดจากประสบการณ์ หมอบอกเลยว่าจริง ทุกๆ ครั้งที่เราผ่าตัดทำศัลยกรรมอะไรก็ตามอะค่ะ แล้วเราก็ได้มาติดตามคนไข้ด้วยตัวเอง เราจะเห็นว่าทุกๆครั้งที่เราอะแก้คนไข้ในประกันอะเราก็ได้บทเรียนด้วย แล้วก็เราก็มีความตั้งใจจะทำให้เขาดีด้วยแหละ ยิ่งมันผ่านไปผ่านไปเนี่ยมันก็สะสมสะสม เราก็เริ่มแบบเริ่มรู้แล้วว่าไอ้นี่ทำแล้วเป็นยังไงไอ้นี่ทำแล้วเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ
Dr.Vii Aesthetic Clinic.